หนูชื่อต้นน้ำ อยู่ม.ต้น เรียนได้อันดับต้นๆ และจนอันดับต้นๆ เหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ หนูจนจริง และยังเป็นพวกโลเทคตามเทคโนโลยีไม่ทันหรอกค่ะ
เดี๋ยวหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมานะคะ มีติดตัวกันทุกคนแล้วเนาะ
มีค่ะ
มีค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูให้ทำรายงานนะคะ เรื่องทัศนธาตุนะคะ ส่งครูท้ายคาบวันนี้นะคะ
เตอ
หืม
มีเงินในบัญชีสัก9,000ไหมอ่ะ
มีอยู่ทำไมอ่ะ
เรามีแต่เงินสดอะดีจะให้แกโอนเงินให้หน่อยอ่ะ
เอาไปทำอะไร
เราจะไปซื้อโทรศัพท์อ่ะ
อืม เอาเลขบัญชีมา
นี่นะสลิปงั้นแกส่งสลิปไปในแชทเราให้หน่อยนะ
ได้ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อย
ในห้างคอมทำอะไรกันเนาะ
อ๋อเราสั่งโทรศัพท์ในเฟซมา
แล้วได้ของวันไหนอะ
ยังไม่รู้เลยดิเขาบอกว่าเขาตรวจสอบอะไรสักอย่างนี่แหละ
เดี๋ยวนะตรวจสอบอะไรเขาส่งข้อความมาบ้างยัง
เดี๋ยวไว้เช็คที่ห้องคอมพรุ่งนี้อ่ะ
อ่ะก่อนแกจะโอนทำไมดูดีก่อนวะคนโกงเยอะแยะเอารหัสเฟซมาดิ
เฮ้ยเตยร้อนรนเลยอ่ะ
ขอดูอะไรหน่อย
อืม
ขอโทษนะน้องยอดที่น้องโอนมายังไม่เข้าเลยอะ
เฮ้ยมันจะไม่เข้าได้ยังไงวะนี่ก็ส่งสลิปไปให้แล้วนี่ ไอเตอแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวดิกูใส่ข้อกันมา
มึงหลอกกูเหรออะไรของมึงวะมึงเอาเงินคืนมาเลยมึงยังไม่ได้โอนให้ร้านเลยยังมีหน้ามามึงอีก
น้ำใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งดิกูก็โอนให้มึงดูแล้วไงสลิปกูก็ยื่นให้มึงดูเป็นอะไรอีกอะกูไม่ได้หลอก
หยุดหยุดหยุดทะเลาะอะไรกัน
ก็เขาโกงเงินหนูอาจารย์
อาจารย์พอพอพอต้องเถียงกัน เดี๋ยวตามครูไปที่ห้องกิจการนักเรียนเดี๋ยวนี้เลย อ่ะไหนเล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็มันโกงเงินหนู
ก็เขาผลักหนูอาจารย์
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆพูดทีละคนอ่ะต้นน้ำเล่ามาก่อน
อาจารย์ ก็หนูจะซื้อโทรศัพท์แต่หนูมีแต่เงินสดก็เลยให้เตอโอนให้ค่ะเพราะว่าเตอมีบัญชี
ก็หนูโอนให้เขาแล้วนะคะสลิปก็ยื่นให้เขาดูนี่ค่ะ
เพื่อนเขาก็โอนแล้วนี่แล้วทำไมเธอถึงไปกล่าวหาเพื่อนแบบนั้นน่ะ
ก็ที่ร้านที่หนูให้เตอโอนให้อะค่ะเขาบอกไม่มียอดเข้านี่คะไอเตอมันคง
เอาไปดูใหม่ไหมอ่ะเอาของกูไปเข้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันบล็อกทั้งแชททั้งเฟซเลยเหรอวะ
ไหน ไอ้น้ำมันอยู่ไหน เป็นไงล่ะมึงอ่ะ จะได้รู้ซะบ้างนะ อย่าคิดนะว่าพ่อไม่รู้อ่ะ ว่ามึงเอากระเป๋าพ่อไปอ่ะในนั้นมีเงินน่ะ
พ่อคือน้ำ
มึงทำแบบนี้ทำไมไอ้น้ำมึงรู้ไหมเงิน1,000ของพ่อเนี่ยพ่อจะเอาไปจ่ายค่ายาไอ้นิสัยลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยเหมือนน้ำมึงไม่มีผิดเลยนะ
แล้วพ่อรู้บ้างปะว่าการที่น้ำเป็นแบบเนี้ยน้ำอยากมีโทรศัพท์เหมือนคนอื่นไงพ่อขอพ่อพ่อก็บอกมันไร้สาระน้ำอยากมีพ่อเข้าใจบ้างปะ
แล้วเป็นไงสุดท้ายมึงได้มาไหมนิสัยโง่งมของมึงเนี่ย ฮะเงินก็เสียของก็ไม่ได้
เลิกซ้ำเติมกันสักทีได้ปะพวกมึงจะหัวเราะกูก็ตามใจ
ไปนะมึงจะไปไหนก็ไปเลยนะ
คุณพ่อใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งไปว่าต้นน้ำเขาเลยค่ะอย่างน้อยเนี่ยต้นน้ำเขาก็ได้รับบทเรียนที่เขาสมควรจะได้รับแล้วนะคะ
ผมก็พูดให้มันคิดได้แหละครับ
แต่คำพูดของคุณพ่อจะอยู่ในใจน้ำไปตลอดเลยนะคะ หนูรู้นะคะว่าโมโหมาก แต่อย่าไปดุมันเลยค่ะ ยังไงคนผิดตอนนี้ก็คือร้านนั้นอยู่ดี เราไปแจ้งความกันดีกว่าค่ะ
นะไม่เป็นไรนะคนที่ความรู้สึกผิดอ่ะควรเป็นมันด้วยซ้ำเดี๋ยวเราไปแจ้งความกันดีกว่า
แต่เราก็โง่ไปที่พ่อเราบอกจริงๆอะแหละ
เอาหน่าไปแจ้งความกันดีกว่าไอ้เติมมันยืนรอจนเมื่อยแล้วเนี่ย
เตอกูขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไรมึง แต่มึงเอาผลักกูแรงอยู่นะ